ได้เห็ดมาพี่น้อง หนึ่งเห็ดครับหนึ่งเห็ดตำแจ่ว หนึ่งเห็ดตำแจ่วแซ่บๆครับ แจ่วส้ม เป็นเห็ดโคนครับ เห็ดโคน น่ากินบ่ครับ ของฝากครับของฝากจากมหาสารคาม ครับวันนี้เรามานึ่ง ปลาครับนึ่งปลาใส่เห็ดบดครับเห็ดบด ครับ เห็ดบดหลายๆครับ รู้จักบ่น้อเห็ดบดเห็ดบด ดอกเป็นตากินอย่างตายครับ ปลาก็บ่แม่นปลาทับทกทับทิมเนาะครับเป็นปลาดุกครับ ยามมื้อเช้าเนาะ นี่ก็จะเป็นปลาบดเอ่อเห็ดบดครับหรืออัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดขอนขาวครับ เอิ้นคือกันบ่บุ มาครับมานึ่งเห็ด กินกันครับยามมื้อเช้ากับแจ่วส้มส้มครับ ดอกใหญ่ๆครับดอกอ่อนๆ มานึ่งเห็ดนำกันครับเห็ดหลายๆ ล้นหม้อเลยครับ แซ่บๆแจ่วส้มยามมื้อเช้ากินกับข้าวเหนียว เน้นเน้นเห็ดครับเน้นเห็ด เห็ดบดครับเห็ดบด เห็ดบดล้นหม้อ อันนี้ปลาดุกครับ หมักเรียบร้อย ใส่มือได้ครับ ใส่มือ บ่เห็ด ปิดฝาหนึ่ง ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีครับ เดี๋ยว มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ หนึ่งเห็ดครับ น้องครับ เห็ด เห็ดบดครับ อยู่บ้านบางคนเขาก็เอิ้นว่าเห็ดขอนขาวครับอันนี้เห็ดบดครับ กินข้าวเช้านำกันครับ มาเด้อครับ อืม ป่นเห็ดไข่ครับ ป่นป่นป่นเห็ดตะไคร้ครับ แซ่บๆครับ อืม เมนูเห็ดครับมันนี่ มันจะเห็ดทั้งนั้นเด้อ เนาะ ปลาดุกครับ ขอกันยก ได้ครับ อืม มีข้าวเช้าเหมือนกันนะครับ เห็ดบดครับเห็ดบด อืม แซ่บครับ ป่นเห็ดตะไคร้กับแซ่บดีครับ เห็ดตะไคร้ครับ กับหนึ่งปลาแซ่บครับ เข้ากันยังดี ทั้งเห็ดทั้งหยังเลยครับ ตอนแรกว่าจะแกงครับแต่ว่าเล็บพวกแกง หนึ่งเอา หนึ่งเอาแซ่บครับ ดอกบักง่ายเลยครับมาจากมหาสารคามครับ ป่นเห็ดกับแซ่บด้วยครับป่นเห็ดตะไคร้ ทั้งกินทั้งแซ่บครับ ไม่ได้ครับกินข้าวเช้าเหมือนกัน นี่ก็ปลาดุก ปลาเสือปลาทับทิมมาครับปลาทับทิมบ่มีครับ โดนๆพอกันเนาะครับ บ่ค่อยได้เคคลิปปานใด แซ่บครับ ข้าวเหนียวก็ติดมือว่ะ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนลูก ช่วงเล่นครับช่วงไปเล่น ไปดูได้ใครมา จะคิดตัวเอาครับ เวลากินข้าวยามใดคันบ่คิดตัวก็คงจะ วุ่นวายจั่งซี้ล่ะครับ กินปลาแล้วพอนะลูก ดอกใหญ่โพดครับ คุยเอาเลยครับ แซ่บๆ